สวัสดีครับ ผมฟุกนะครับ เสี่ยฟุกจากชวลิตหินอ่อนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกระบวนการผลิตศาลพระภูมิที่โรงงานของผมนะครับ ว่าเราผลิตกันยังไงที่ได้คุณภาพแตกต่างจากเจ้าอื่น โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ ด้านซ้ายมือนี่คือศาลพระภูมิทรงโมเดิร์นนะครับ จากอันนี้ที่สอง ก็คือศาลตายายทรงโมเดิร์นนะครับ ตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่ทุกท่านนี้คือจำนวนชิ้น นะครับของแต่ละชั้น ชั้นหินที่ซ้อนกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถึงสิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรก็ว่ากันไป ตอนแรกเราตัดหินก่อนถูกไหมครับตัดหินเป็นวัตถุดิบเสร็จแล้วเนี่ย หิน ที่วางอยู่ตรงนี้จะต้องซ้อนกันแต่เวลาซ้อนกันปุ๊บเนี่ยเวลาตัดหินเนี่ย หิน มันไม่ได้ระดับ ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เขาจะซ้อนเราใช้ลูกหมูเจีย เพื่อตัดแต่งให้มันได้ระดับกัน เสมอกัน แต่ของผมไม่ใช่ ของผมใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ในการปรับระดับ คุณภาพจะสูงกว่าเพราะว่าได้ระดับแน่นอน แต่ข้อเสียคือ ระยะเวลาในการผลิตจะสูง เพราะว่าหนึ่งชิ้นน่ะในการปรับระดับใช้เวลานานมาก เดี๋ยวผมจะ ใส่รูปให้ดูว่าเวลาปาดปรับระดับนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ต่อหนึ่งชิ้นนะครับจำนวนด้านนี้คือปรับระดับแล้วโดยเครื่อง ซี เอ็น ซี ด้านนี้ คือตัดมาเป็นกระบวนการเก่า ใช้มือเจียใช้ลูกหมูตัดแต่งขึ้นรูป พอมาถึง ปรับระดับเสร็จปุ๊บทั้งคู่ปรับระดับเหมือนกันหมดแล้ว ต่อมา ก็จะเป็นการขึ้นรูปเป็นรูปทรงต่างๆให้เหมือนกับพระภูมิตายายที่ท่านเห็น ด้านด้านตอนแรก นี่คือการขึ้นรูปของเราใช้ ซี เอ็น ซี ในการขึ้นรูป ข้อเสียก็คือระยะเวลาในการทำที่นานขึ้นเหมือนเดิมแต่เราได้คุณภาพที่ดีกว่า ได้ระดับได้ฉาก ได้รูปทรงที่เท่ากันทุกครั้ง นะครับปกติแต่ก่อนแล้วก็เอาไม้บรรทัดมาทาบตัด แล้วก็ขึ้นเครื่องแท่นตัดใช้มือเจีย เข้าโค้งเข้ามุม ซึ่งมือกับเครื่องมันก็จะต่างกัน ในเรื่องของความคงที่ ฉาก นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ครับในการมุมโค้งส่วนเหลี่ยมต่างๆ นะครับพอขึ้นรูปเสร็จเนี่ย ก็จะตัดหินตรงนี้ออก นะครับ เสร็จแล้วก็ไปขัดเงา ขัดเงาให้เกิดความเงาพอขัดเงาเสร็จปุ๊บแล้วก็ประกอบเรียงเป็นชิ้นอย่างที่ท่านเห็นตอนแรก เบอร์นี้คือจะเบอร์เดียวกับ พระภูมิที่เสร็จแล้ว ก็ไล่หนึ่ง สอง เออสองมาทับหนึ่ง สามมาทับสอง ต่อกันไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นพระภูมินะครับ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องปาด นะครับ ก็ปาดใช้เวลานานหน่อยนึงนะครับแต่ได้คุณภาพที่ดีกว่า นี่คือความแตกต่าง ของร้านเราครับชวลิตหินอ่อนขอบคุณครับ